ครับ สวัสดีครับ การเลือกตั้งนะครับ นายกอบจหรืออบจทั่วประเทศนะครับ สี่สิบเจ็ด จังหวัดที่ผ่านมานะครับ ก็อันดับหนึ่งครับเพื่อเพื่อไทยได้ สิบแปด จังหวัด ภูมิใจไทยนะครับ สิบสอง จังหวัดนะครับผู้สมัครอิสระนะครับ หก จังหวัด พรรคประชาธิปัตย์นี่ได้ สี่ นะครับ ชาติไทยพัฒนาได้ สอง ประชาชาติ สอง พลังประชารัฐ หนึ่ง พรรครวมไทยสร้างชาติ หนึ่ง แล้วก็ พรรคประชาชนคว้าชัย หนึ่ง จังหวัด หลายคนถามว่าทักษิณสิ้นมนต์ขลังอย่างงานนี้ก็คงจะตอบได้ว่าคงไม่ได้สิ้นมนต์ขลังนะครับ ถ้าไม่ได้ทักษิณเพื่อไทยก็คงจะ ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ ซึ่ง จากการมองวิเคราะห์ส่วนตัวของผม นะครับ การเลือกตั้ง อบจ นะครับ มันจะแตกต่างจากการเลือกตั้ง สสนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน นะครับ การเลือกตั้งอบจนะครับ มีหลายปัจจัยนะครับ ซึ่งประชาชนนะครับในการเลือกตั้งจะคิดอีกแบบหนึ่งกับการเลือกตั้งสสนะครับ มันมีปัจจัยหลายด้านนะครับ ซึ่ง ยังห่างอีกสองปีกับการเลือกตั้งอบจครั้งนี้ยังยังไปชี้วัดการเลือกตั้งใหญ่สส ไม่ได้ครับ ยังอีกนานสองปียังมี ระหว่างทางยังเกิดอะไรขึ้นได้นะครับ พรรครัฐบาลอาจจะทำ เขาเรียกว่าโครงการดีๆมาเพื่อ ให้ประชาชนนะครับ ก็คือเพื่อความพึงพอใจของประชาชนเป็นฝ่ายรัฐบาลก็ต้องทำให้ประชาชนพึงพอใจ นะครับพรรคฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านตรวจสอบ ฝ่ายรัฐบาลนะครับ เราก็ค้านอย่างมีคุณภาพนะครับค้านอย่างมี เหตุผล นะครับ ก็ทำต่างคนต่างทำหน้าที่กันไปนะครับครบวาระก็มาเลือกตั้ง กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเลือกตั้งสสเลือกเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้ามีความสนุกสนานแน่เลย นะครับ นโยบายดีๆ ก็ต้องนำมา ให้กับทาง ประชาชน ได้พิจารณานะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทย ผู้สมัครอิสระและพรรคต่างๆนะครับ ที่ ได้เป็นตัวแทน ในจังหวัดนะครับ เป็นนายกอบจหรือสจสมาชิกสอบจนะครับ ทุกท่านนะครับ ในการแข่งขันการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับ ก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ เป็นปากเป็นเสียงให้นะครับ บริหารงานท้องถิ่นนะครับงบประมาณมาก็ ดำเนินการใช้ให้อย่าง เต็มประสิทธิภาพในภาษีของประชาชนนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ นายกอบจและสมาชิกอบจ ทุกท่าน นะครับ ก็อีกสี่ปีก็เลือกตั้งกันใหม่นะครับ ต่อไปก็คงจะเป็นเลือกตั้งใหญ่สสนะครับ ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ก็ ทักษิณยังไม่สิ้นมนต์ขลัง